ให้ผู้เข้าสอบไปรอที่หน้าห้องสอบ ห้ามเข้าห้องสอบจนกว่าจะได้รับสัญญาณอีกครั้งหนึ่ง หมดเวลาสอบ ขอให้ผู้เข้าสอบวางดินสอ ปากกา และห้ามลุกออกจากที่นั่งสอบ จนกว่ากรรมการคุมสอบจะอนุญาต คาบต่อไปจะเป็นการสอบวิชาภาษาอังกฤษ โดยจะเริ่มสอบเวลา 13 นาฬิกาค่ะ ที่นี่สนามสอบโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ คาบนี้จะเป็นการสอบวิชาความถนัดทั่วไป แกด ให้ผู้เข้าสอบเตรียมหลักฐานในการเข้าห้องสอบ คือบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรนักเรียนที่มีรูปถ่าย หรือบัตรที่ออกโดยทางราชการ อุปกรณ์ที่ใช้ในการสอบมีดังต่อไปนี้ ปากกาลูกลื่น ดินสอดำ 2B กบเหลาดินสอ และยางลบดินสอ ห้ามผู้เข้าสอบนำเครื่องคิดเลข หรืออุปกรณ์อื่นใดที่ใช้ในการคิดเลขหรือการช่วยจำ เครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเข้าห้องสอบ ขณะนี้เวลา 8:30 น.ให้ผู้เข้าทดสอบลงมือทำแบบทดสอบได้ ผู้เข้าทดสอบจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากห้องทดสอบจนกว่าจะหมดเวลาทดสอบค่ะ